เพิ่งแต่งงานได้แค่ปีเดียวคู่รักคนดังขาเตียงหักหย่าเมียแล้วเสียดายคู่นี้มาก เรียกได้ ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวที่ทำเอาช็อกวงการเลยทีเดียวหลังฮีโอดองวันหนึ่งในนักแสดงจากซีรีส์ดัง The Glory ได้เสร็จสิ้นขั้นตอนการหย่าร้างกับภรรยาของเขาอย่างเป็นทางการแล้วหลังจากแต่งงานได้หนึ่งปี ทางด้านฮีโอดองวันเริ่มยื่นฟ้องหย่ากับภรรยาของเขาตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้หลังจากใช้เวลาพิจารณานานกว่าสองเดือนศาลก็ได้มีคำตัดสินขั้นสุดท้ายเกี่ยวกับการหย่าร้างและการแบ่งทรัพย์สินร่วมกันของทั้งคู่ก่อนหน้านี้ตามรายงานฮีโอดองวันตัดสินใจหย่าร้างหลังจากพิจารณาอยู่นานว่ากันว่านักแสดงได้ลบภาพของอดีตภรรยาของเขาในอินสตาแกรมทั้งหมดแล้ว